สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Mr. Ninepopcorn อยู่กับช่วง Inbox นะครับ วันนี้อยู่กับ VGT-V-BT-01-1 และ-2 โดยที่วันนี้นะในคลิปแรกของเรา โดยที่วันนี้นะครับในคลิปแรกของเรานะฮะเราจะรีวิว-1นั่นเองทำไมกูวางสลับกันขอโทษทุกคน โดยที่เราจะรีวิว-1ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น-2ไปก่อนเลยจ้ะ ออกไปไกลๆนะครับ โอเค แกะกันเลย โอเคครับ อย่างเช่นเคยนะฮะ ในกล่อง BT หรือกล่อง 3D ทุกอย่างนะครับ เขาจะแปะสติกเกอร์สีแดงแบบนี้เอาไว้นะฮะ เพื่อให้รู้ว่าเราแกะหรือยังไม่ได้แกะนะครับผม โอเค เราลอกออกได้เลย โอเคครับ โดยที่ BT01 นะครับ ก็จะมีสุ่มหลังกล่องเนาะ ที่ใบแรกจะเป็นแค่โฆษณานะครับ แต่ว่าใบนี้จะเป็นสุ่มหลังกล่องนั่นเอง โดยที่เราจะคว่ำไว้ช่องแวนเลย ไม่ได้ ช่องกะแล้วกัน โอเค นี่ก็จะเป็นโฆษณา นะครับ ออกไป โอเค มาเลยครับ แล้วที่ตัวแรกนะฮะ unit เกรด3นะฮะ ได้ Force ของ clan Royal Paladin นะฮะ โดยที่ขีด1จะมี Royal Paladin กับ Nova Grappler นั่นเอง unit เกรด3นะครับผม Soul Saver Dragon นะฮะ อาจจะมืดนิดนึงนะ ขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ skill นะผม Active Vanguard นะฮะ Soul Blast 5 เลือก unit 6 ใบ ได้รับ power 15,000 จนจบ turn เป็นตัวถือว่าเป็นตัวปิดตัวหนึ่งเกรด3นะของ Royal Paladin Take Auto Vanguard นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีนะคุณสามารถ Soul Charge ได้นะ สามารถนะฮะก็คือเราเลือกได้เลยว่าจะทำไม่ทำก็ได้ โอเค เราจะคว่ำไว้แล้วกันแปลว่าเราอ่านไปแล้ว โอเค ต่อไปครับ unit เกรด3มี1ใบของ Royal Paladin นะฮะ ได้ Force นะครับผม โอเค power 13,000 เมื่อกี้ก็ 13,000 นะ ลืมบอกไป ของ Royal Paladin นะฮะ ราชา อัศวินอันเฟรดนะครับผม Active one per turn Vanguard นะฮะ Counter Blast 1ค้นหา Blaster Blade จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard unit นั้นบวก 5,000 จนจบ turn นะฮะ และสลับกองการ์ด ขอโทษครับอาการสั่นนะฮะ <laughs> โอเค text call Vanguard นะฮะ ใน turn คุณ ถ้าคุณมี Blaster Blade อยู่นะฮะ unit นี้บวก 10,000 รอบเดียวนะ มี Blaster Blade 2ตัวก็บวกแค่หมื่นนะ ใจเย็นนะ ไม่ได้บอกว่าต่อตัวนะ <laughs> โอเคครับ unit เกรด3ของ Nova Grappler นั่นเองนะ Perfect Riser นะผม Power 12,000 ได้ Gift Excel นะครับ Auto Vanguard นะฮะ เมื่อ unit นี้โจมตี Counter Blast 2นะฮะ Stand rear guard แถวหน้าของคุณไม่เกิน2ใบนะฮะ จริงๆมันบังคับ2ใบนั่นแหละ <laughs> 2ใบนะฮะ โอเค Text Auto อีก1ใบ Vanguard นะฮะ เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตถ้าใน soul เรามีคำว่า Riser นะครับผมในชื่อการ์ด Counter Charge นะฮะ เลือก unit 1ใบนะฮะ ได้รับ power 5,000 จนจบ turn โอเค ต่อไป unit เกรด2 Royal Paladin นะฮะ power 10,000 นะฮะ Hydrock Beaster นะฮะ โอเคแป๊บนึงรอโฟกัสก่อน Hydrock Breeder นะครับผม โอเค อากาเนะ unit เกรด2นะครับผม shield 5,000 auto vanguard และ rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1ค้นหานะฮะมอนเก่าจากกองไม่เกิน1ใบของช่อง rear guard สลับกองการ์ดโอเค จากนั้น vanguard text call vanguard rear guard ถ้า unit นี้ถูก boost ด้วยเผ่าไฮบรีสนะครับผม unit นี้บวก 3,000 โอเค ไปกันต่อครับ unit เกรด3นะฮะ Nova Grapper นะครับผมได้ Gift Excel Ashura Geyser นะ power 12,000 auto vanguard นะฮะ เมื่อคุณ drive check พบ unit เกรด2หรือสูงกว่านะฮะ stand rear guard ของคุณ1ใบ ถ้า drive check เป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1 unit นั้นบวก 10,000 นะครับผม โอเค rear guard ที่ลุกนะบวก 10,000 ต่อไปครับ Royal Paladin นะฮะ เกรด2นะ power 9,000 ผู้ใช้เวทมนต์แห่งมิดริสนะฮะ อ่านผิดขออภัยนะ <laughs> มันก็อ่านถูกแหละ โอเค auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือนะฮะ จากมือนะ counter blast 1 soul blast 1นะค้นหาเกรด2จากกองไม่เกิน1ใบนะฮะของช่อง rear guard สลับกองการ์ดโอเค shield 5,000 นะครับผม ต่อไปครับผมเกรด1 Royal Paladin นะฮะ power 8,000 โอเคครับ ปราดน้อยนะฮะ มารอน โอเค มี shield 10,000 นะฮะ auto rear guard once per turn เมื่อ rear guard เบอร์ของคุณลงสนามในแถวแนวตั้งกับ unit นี้ counter blast 1จั่ว1ใบ unit นี้ได้รับ power 3,000 นะฮะ โอเค รอบนี้มีอาการสั่นนะขออภัยฮะ รอบก่อนหน้านี้แม่งไก่ขันเนี่ยรอบนี้จอสั่น <laughs> ต่อไปครับ เกรด0นะ draw trigger นะฮะ เป็น Sentinel Perfect Guard ของ Royal Paladin นะครับผม นี่โล่แสงนะฮะ อิโซ โอเค ต่อไปครับผม unit เกรด2นะฮะ ของ Nova Grapper Power 9,000 นะฮะ High Power Riser Custom นะครับผม shield 5,000 auto vanguard rear guard นะฮะ เมื่อลงสนามครับ คุณสามารถ call Battle Riser 1 ใบจากใน soul ของช่อง rear guard แถวเดียวตั้งกับ unit นี้นะครับผม แนวตั้งของ unit นี้ โอเค auto rear guard vanguard นะครับผม เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard hit นะครับผม counter blast 1นำ Battle Riser จากช่อง rear guard 1ใบเข้าสู่ soul stand rear guard ของคุณ1ใบ โอเค เป็นตัวตีเนาะ ต่อไปครับ unit เกรด1ของ Nova Grapper นะครับผม Power 8,000 Shield 10,000 นะฮะ Riser Custom นั่นเอง Auto Act Vanguard นะฮะ One per turn นำการ์ด1ใบในมือเข้าสู่ soul จนจบ turn unit นี้สามารถโจมตีได้แม้คุณจะเริ่มก่อนนะฮะ และ drive check unit นี้-1ก็คือตีได้เลยนะฮะ ไม่ต้อง drive check ด้วยฮะ auto rear guard once per turn เมื่อ rear guard เบอร์ของคุณในแถวแนวตั้งกับ unit นี้ stand คุณสามารถ stand unit นี้ได้ เป็นทั้งตัวตีนะฮะ เป็นตัวแรกของเกมตี แล้วก็เป็นตัวที่ boost โหดมากนะฮะ ต่อไปครับเป็น Draw Trigger นะฮะ Draw Trigger Perfect Guard Sentinel ของ Nova Grapper นะครับผม โอเค Power 5,000 Twin Blader นะครับผม ต่อไปครับผม Unit Grade 2 Royal Paladin นะฮะ โอเค Funnel 9 Power 10,000 นะ Shield 5,000 Auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost และโจมตี vanguard นะฮะ counter blast 1นะฮะ soul charge unit นี้บวก 5,000จนจบการต่อสู้ โอเค ต่อไปครับ unit เกรด1 Royal Paladin Power 8,000 นะครับ โอ้ ขออภัย สั่นอีกแล้ว โอเค Power 8,000 Shield 10,000 นะฮะ Auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard Soul Blast บวก 3,000 ตามจำนวนเกรดนะฮะของคุณจำนวน vanguard นะฮะ ตามจำนวนเกรดของ vanguard นะฮะผม สมมติว่าเป็นเกรด3บวก 9,000 เขาวงเล็บไว้จางๆ เห็นไหมโอเคอัศวินแห่งกุหลาบนะฮะ โมกานานะฮะ โอเค ต่อไปครับผม unit เกรด1 Royal Paladin นะฮะ Power 8,000 Shield 10,000 นะครับผม ปอนเกานั่นเอง Auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้าในแถวแนวตั้งกับ unit นี้มี unit ใบอื่นของคุณอยู่นะฮะ soul charge ถ้าการ์ดที่ถูก soul charge เป็น trigger unit นะฮะ unit นี้บวก 5,000 จนจบ turn โอเค ต่อไปครับผม เกรด 3 นะฮะ ของ Nova Grapper นะครับ Power 12,000 ไม่มี shield ได้ gift เป็น Excel นะครับผม Battle Raw Fighter นะฮะ โอเค Take Act Vanguard one per turn Counter Blast Soul Blast เลือก unit 1ใบในการต่อสู้ที่ unit นั้นโจมตีใน turn นี้ ในขณะที่คู่แข่งทำการ call Guardian จากมือ หากไม่ทำการ call พร้อมกัน 2 ใบหรือมากกว่า จะไม่สามารถทำการ call ได้ โอเคนะต้อง call ทีละ 2 ใบนะครับผม Auto vanguard rear guard นะฮะเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมี rear guard 3ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 โอเค เป็นเผ่าฮีโร่นะอันนี้เป็นอีกสายหนึ่งของโนวานะฮะ unit เกรด3 Nova Grapper นะฮะ Mist Spender โอเค power 12,000 ไม่ได้รับ gift ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เกรด3 Auto vanguard rear guard นะฮะ เมื่อฮีโร่ของคุณโจมตี คู่แข่งไม่สามารถ intercept ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าคู่แข่ง unit นี้โจมตี เอ้ย unit ที่ทำการโจมตีนะบวก 3,000 ถ้าฮีโร่โจมตีเนาะ โอเค ต่อไปครับผม เกรด2 Nova Grapper Power 9,000 นะฮะ Burst Riser Shield 5,000 Auto rear guard เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี Counter Blast 1 Soul Blast 1 Stand unit นี้ ถ้าหาก damage zone คู่แข่งมี 4 หรือมากกว่านะ บวก 3,000 จนจบ turn เลย ถือว่าเป็นตัวตี 1 ตัวฮะของ Nova Grapper unit เกรด2 Nova Grapper Power 9,000 Shield 5,000 นะฮะ Boomerang Tower โอเค Auto rear guard เมื่อลงสนามถ้า damage zone ของคุณมีการ์ดหงายอยู่1ใบหรือต่ำกว่า counter charge Auto rear guard 1ใบครับเมื่อลงสนามถ้าใน soul คุณมี1ใบต่ำกว่าก็ soul charge อีก ถือว่าเป็นตัวคืนคอร์สอีกหนึ่งตัวที่ดีเลยนะฮะ unit เกรด1 Nova Grabber นะฮะเป็น Sentinel เกรด1เนาะ power 7,000 นะครับผมเป็น Head Refender นะฮะ น่าจะเป็นของเผ่าฮีโร่มากกว่าแต่ว่ามันติด Battle Riser เนาะ <laughs> ไม่เป็นไร unit เกรด3 Royal Paladin นะฮะไม่ได้ gift ใดๆทั้งสิ้นนะ power 13,000 นะครับผม โอเค Gigantic Charger นะฮะ auto vanguard rear guard เมื่อ unit นี้หรือเมื่อ vanguard เบอร์ของคุณลงสนาม unit บวก10,000จะจบ turn นะฮะ มันก็จะ stack เรื่อยๆนะโอเค ขอโทษนะการสั่นนะมีการแจ้งเตือนมือถือโอเค Royal Paladin เกรด2นะครับผม power 10,000 สั่นอีกแล้วขอโทษครับ shield 5,000 Tech Con rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit นี้บวก 3,000 นะฮะไปยืม 13,000 โอเค unit เกรด2 Royal Paladin นะฮะ power 9,000 shield 5,000 โอเค Tech Con rear guard ถ้าคุณมี rear guard 5ใบ unit นี้ไม่สามารถถูกโจมตีได้นะครับผมคือบังคับตี van เลยอะ คือองครักษ์รักษาประตูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> โทษด้วยนะครับ Royal Paladin เกรด1ครับ power 8,000 แล้วก็มี shield 10,000 นะครับผม เฮ้ยลืมอ่านชื่อไม่เป็นไรช่างมันเถอะ <laughs> เราค่อยอ่าน จะนี้ก็ได้นะอัศวินแห่งการบุกเร็วนะฮะอนิส Tech Con rear guard ในการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี vanguard บวก 3,000 นะเป็นตี 11,000 นั่นเองโอเค ต่อไป unit เกรด1 Royal Paladin Power 7,000 Defense 10,000 shield 10,000 นะครับผมนะฮะมิรุ บิรุโอ้โหชื่ออ่านยากชิบหายเลย Tech Con rear guard นะฮะถ้าในแถวแนวตั้งกับ unit นี้เป็น vanguard นะฮะเดียวกับถ้า unit นี้อยู่แถวแนวตั้งเดียวกับ vanguard นะฮะ unit นี้บวก 5,000 โอเคก็จะเป็น boost 12,000 เนาะ ต่อไปครับผม Lion Mane Stallion นะฮะโอเค Royal Paladin เกรด1นะ Power 7,000 Shield 10,000 Tech Con rear guard นะฮะถ้าคุณมี rear guard 4ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 3,000 นะฮะเป็น boost หมื่นนั่นเองเป็นตัวหมื่นนั่นเองนะฮะ โอเค ต่อไปครับ unit เกรด0 Royal Paladin นะครับผม Power 5,000 Shield 10,000 นะฮะกิโร rear guard หรือช่อง guardian นะฮะ unit นี้ไม่สามารถถูกเลือกด้วยความสามารถของคู่แข่งได้ และจะไม่ถูกโจมตีนะฮะโอเคสมมุติถ้าเราเอาไปการ์ดเนี่ยก็ไม่สามารถถูก retire ได้นั่นเองนะฮะ ง่ายๆเลยโอเค ต่อไปครับผม unit เกรด3 Nova Grabber นะครับผมไม่ได้รับ gift ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเค Maximum นะชื่อ Power 12,000 Auto rear guard vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard โดยที่ไม่มี boost นะฮะ unit นี้ได้รับ power บวกอีก 10,000 จนจบการต่อสู้นะเป็นตัวตี 22,000 นั่นเองนะตัวยืน Excel โอเค ต่อไปครับ unit เกรด2 Nova Grapper นะ power 9,000 shield 5,000 นะฮะ ไออันคิลเลอร์นะฮะโอเค auto rear guard Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมี rear guard 3ใบหรือมากกว่าบวก 5,000จนจบการต่อสู้นะตัวตี 14,000นั่นเอง ตัวตีของ Nova Grapper 1ตัวนะฮะ unit เกรด2 Nova Grapper power 9,000 shield 5,000 นะฮะ คัสโบเลอร์นั่นเอง text con vanguard และ rear guard ใน turn คุณถ้าคุณมี unit เผ่าฮีโร่ใบอื่นอยู่ unit นี้บวก 5,000 นะฮะยืน 14 เลยสำหรับเผ่าฮีโร่นะฮะ วานิลาเกรด1นะ <laughs> วานิลาเกรด1 Nova Grapper นะฮะ power 9,000 นะครับผม Dead Army Guy ตัวเกรด1ยืน 9,000 นะยืนถือว่ายืนเยอะมากนะฮะ unit เกรด1 Nova Grapper นะ power 8,000 shield 10,000 auto rear guard Soul Blast 2ฮะ counter charge ถ้าการโจมตีนะฮะ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีเมื่อมัน boost นะฮะ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตี vanguard นะครับผมบวก 3,000โอเคทานไรเซอร์นั่นเอง โอเค ความไว้ ต่อไปครับผม Rocket Hammer Man นะฮะ unit เกรด1 power 8,000 ของ Nova Grapper นะฮะ shield 10,000 auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost ให้เผ่าฮีโร่นะฮะ Counter Blast นะครับผม unit นี้บวก 5,000 เป็นตัว boost 13,000 นั่นเอง โอเค ต่อไปครับผม unit เกรด1 Nova Grapper นะ power 7,000 shield 10,000 auto vanguard และ rear guard เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนาม unit นี้บวก 3,000 จนจบ turn นะครับ ก็จะ stack เนาะโอเค unit เกรด0นะฮะ shield 10,000 power 6,000 นะฮะของเผ่า Nova เอ้ยของ clan Nova Grapper นะฮะ auto ครับผม เมื่อถูก ride นะจั่วการ์ด1ใบ โอเค เป็น Trapper High Trap the Hyper นะ ลืมอ่านชื่อก่อนนั่นนี่ขอโทษทุกคนนะ <laughs> ไม่ได้อ่านทุกใบก็ขออภัยด้วยนะ แต่การอธิบาย skill อย่างละเอียดนะครับผม โอเค power 6,000 Nova Grapper นะฮะ shield 10,000 เป็นเกรด0นะครับผม Battle Riser นั่นเอง auto ฮะ เมื่อถูก ride ทับจั่วการ์ด1ใบ ง่ายๆ โอเค unit เกรด0 Nova Grapper นะ power 5,000 shield 10,000นะฮะแมวพ่อบ้านนะผม โอเค auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณโจมตีไม่ hit Soul Blast retire unit นี้เลือก unit 1ใบบวก 3,000จะจบ turn ถ้า unit ที่เลือกนะเป็น vanguard เกรด 2 หรือต่ำกว่า stand unit นั้นนะ stand vanguard กลับขึ้นมาใหม่นะครับผม ต่อไปเป็น Critical Trigger นะผม shield 15,000ของ Nova Grapper นั่นเองนะผม Shining Lady นะ power 5,000โอเค ต่อไปครับผม Red Lightning นะ Nova Grapper นะเป็น Critical Trigger ของ Nova shield 15,000 power 5,000 ต่อไปเป็น Draw Trigger นะครับผม Nova Grapper นะฮะ T Minix power 5,000 shield 15,000ไอ shield 5,000 15,000 15,000นั่นมัน Critical ต่อไปครับ Front Trigger นะฮะ Nova Gapper นะฮะ ขออภัยครับ Cannon Ball นะ Power 5,000 Shield 15,000 Front Trigger เนาะ Nova Gapper นะครับผม Front Trigger นะฮะ Turbo Riser นะครับผม Shield 15,000 War Boy Heal Trigger Nova Gapper นะครับผม Shield 20,000 แล้วก็เหล่า กิฟทั้งหลาย 3 แบบนะฮะให้มาทุก booster เลยนะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปลุ้นหลังกล่องกันดีกว่า <coughs> ขออภัยครับผม โอเค มา หลังกล่อง ลุยกันเลยดีกว่า 3 2 1 ใจแอมเป็น Perfect Riser นะครับผม โอเค ถือว่าทำสวยงามมาก สวยงาม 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 โอเค ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับขีดหนึ่งนะฮะ เราไปต่อกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะกับขีด2บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน ยาฮู